สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ศิวิไล Knowledge Center ศูนย์รวมการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับช่องทางการติดต่อสื่อสารกับศิวิไลหรือ ศิวิไลโซเชียลมีเดียค่ะ โดยขั้นตอนแรกให้ทุกท่านเข้าปุ่ม ไลน์ ค่ะ จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มเพื่อน และค้นหาด้วย ไอ ดี ด้วยชื่อ แอท ศิวิไลมอล เมื่อค้นหาเสร็จแล้วจะปรากฏชื่อไลน์ว่า CIVILI MALL Official ให้กดเพิ่มเพื่อนและเริ่มแชทได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะปรากฏ list เมนูอยู่ด้านล่างค่ะ ทั้งหมด หก ปุ่มเลย แต่ถ้าทุกท่านนะคะ ต้องการดูช่องทางการติดต่อสื่อสารเนี่ย ให้เข้าไปที่ปุ่มด้านล่างที่อยู่ซ้ายมือที่ชื่อว่า ศิวิไลโซเชียลนั่นเองค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะแสดงช่องทางต่างๆ มากมายเลยนะคะ โดยเริ่มจากอันแรกนะคะก็คือ Facebook นั่นเองค่ะ มี YouTube ค่ะ Instagram แล้วก็เป็น ไลน์ นั่นเองค่ะ โดยเรามาเริ่มจาก Facebook กันก่อนนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะแสดงนะคะเป็นเพจหลักของบริษัทที่ชื่อว่า CIVILI MALL Official นั่นเองค่ะ ซึ่งเพจหลัก Facebook อันนี้นะคะ ก็จะเอาไว้อัปเดตข่าวสารนะคะ ที่เกี่ยวกับบริษัททั้งหมดเลย แล้วก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับสินค้าด้วยค่ะจากนั้นนะคะเรามาดูช่อง YouTube กันค่ะ เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะแสดงหน้าช่อง YouTube CIVILI MALL Official นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีวิดีโอต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่เราได้คัดสรรมาแล้วก็มี playlist แยกให้ด้วยนะคะ ให้เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สามารถศึกษาได้อย่างละเอียดแล้วก็ครบถ้วนด้วยค่ะ เข้ามาดูได้เลย จากนั้นค่ะก็จะมีติดตามข่าวสารผ่าน Instagram นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเป็น Instagram ที่ชื่อว่า CIVILI MALL Official ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เอาไว้อัปเดตข่าวสารอีกเช่นเดียวกันค่ะ และช่องทางสุดท้ายนะคะ ก็คือช่องทาง ไลน์ นั่นเองค่ะ เป็น ไลน์ Official นะคะ ที่ชื่อว่า CIVILI MALL Official นั่นเองค่ะ เอาไว้สำหรับอัปเดตข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทนะคะ และนอกจากนั้นยังเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจกับ ศิวิไลค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เรายังมีช่องทางการติดต่อสำหรับสมาชิกทั่วไปแล้วก็ร้านค้าด้วยค่ะ ให้ทุกท่านกดที่ปุ่มขวามือล่างสุดนะคะ ที่ชื่อว่าติดต่อศิวิไลค่ะ ซึ่งก็จะปรากฏช่องทางนะคะ ทั้งสำหรับสมาชิกทั่วไป แล้วก็ร้านค้าเลยค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะ เป็นสมาชิกนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่ปุ่ม ศิวิไล Support ค่ะ ก็จะปรากฏ ไลน์ ศิวิไล Support ขึ้นมา ท่านสามารถที่จะปรึกษานะคะ ทั้งข้อมูลสมาชิก เรื่องผังทีมงานต่างๆ หรือต้องการแจ้งปัญหาการใช้งานเว็บไซต์ และแอปพลิเคชันก็สามารถปรึกษาได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ถ้าเป็นร้านค้าค่ะ ทุกท่านกดเข้าไปที่ปุ่ม ศิวิไล Merchant ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะเป็น ไลน์ ศิวิไล Merchant ปรากฏขึ้นมา ท่านก็สามารถขอคำปรึกษาการเปิดร้านค้าหรือการนำสินค้าเข้ามาจัดจำหน่ายใน ศิวิไลมอลล์แอปพลิเคชันของเราได้เลยค่ะ และนี่คือช่องทางการติดต่อกับศิวิไลทั้งหมดนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ